สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านผัดไทยหอยทอดแม่สมนึก
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ตลาดพานนกแห่งนี้ง่ายๆว่าเป็นตลาดดั้งเดิมเก่าแก่
ถูกต้อง
ค่ะ
แม่สมนึกขายมากี่ปีแล้วครับ
โหนาน
60 ปีได้แล้วค่ะ
60ได้แล้วค่ะขายตั้งก็นู่นแหละรุ่นจอมพลสฤษดิ์นะคะ
โอ้ โหที่ตลาดแห่งนี้เลยเหรอครับ
ค่ะ
หอยทอดกับผัดไทยเนี่ย60 ปีเนี่ยรักษาความอร่อยไว้ได้ยังไงแม่
โอ้โหต้องของนี่ต้องทำเองหมดเลยค่ะ
อืม
ผลิตเองหมดทำคัดสรรของดี
คัดส รของ
ทานเองหมด
ค่ะ
อืม
ทำเองหมด
เลือกของที่ดีใส่ใจ
ของก็ต้องไปเลือก
ในคุณภาพ
อย่างเช่นเครื่องปรุงต้องไปซื้อ ที่เราจะต้องใช้ต้องไปซื้อของดีๆมา
ต้องขอแนะนำก่อนครับนี่คือพี่เต่า
ได้ค่ะ
นี่คือพี่เต่าเป็นลูกสาวของคุณแม่สมนึก
พี่เต่า ค่ะ
ส่วนฝั่งนู้นก็เป็น
พี่ปูค่ะ
พี่ปู ก็เป็นลูกสาวของคุณแม่เหมือนกัน
นี่มือหอยทอด
ค่ะ
นี่มือหอยทอด
โอ้ยทอด
นี่มือผัดไทย
ที่พี่เต่ากำลังทำนี่คืออะไร
สามหอยทอดกรอบค่ะ
สามหอยทอดกรอบคือเป็น signature นะ
ใช่ signature ของทางร้านเลยค่ะ
และทางร้านเนี่ยก็คือพื้นๆก็คือมีอะไรบ้าง
ทางร้านเลยถ้าโดยทั่วไปก็จะขายหอยแมงภู่อย่างเดียวแต่ที่เนี่ยจะมีสามหอยสามหอยของเราก็คือจะมีหอยเชลล์หอยนางรมหอยแมงภู่อันนี้คือสุดยอดของที่นี่เลยค่ะค่ะ
สุดยอดที่นี่แหละคือ signature
สูตรเด็ดของเราคือแป้งที่กรอบทอดและกรอบสูตรแป้งก็โดยทั่วๆไปมันก็จะเหมือนกันแต่ของเราเนี่ยจะใส่โซดาเพื่อเพิ่มความกรอบของแป้ง้
จ้ะ โอ
หรือไม่ก็น้ำปูนใสผัดไทยของเรานะคะ
เป็นไงครับ
จะเป็นผัดไทย แบบโบราณจะเป็นกุ้งแห้งค่ะเนี่ยผัดไทยกุ้งแห้ง
ผัดไทยกุ้งแห้ง ผัดไทยกุ้งสด
จ้ะแล้วเราก็มาพัฒนาต่อยอดเป็นผัดไทยกุ้งสดผัดไทยทะเล
พี่ปูร้านนี้เขาเรียกว่าร้านผัดไทยเส้นสีชมพู
ชมพูใช่ค่ะ
ที่สำคัญผัดไทยใช้เตาถ่าน
ทานค่ะ
โอ้โหเตาถ่านด้วย
ร้านของพี่นี่ตั้งอยู่ในตลาดพันนกนะคะในส่วนของตลาดนะคะจะเปิดขายตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะเลทไปประมาณสัก6 โมงเย็นรอลูกค้าเพราะลูกค้าเรามาเย็นติดต่อทางร้านหรือทราบความเคลื่อนไหวของงานของทางร้านนะคะติดต่อได้ทาง Facebook นะคะผัดไทยแม่สมนึกบายปูเต่าค่ะ
แต่ขอแม่ไปชิมก่อนนะครับท่านผู้ชมครับแล้วจะดูว่า
ครับผมขออนุญาต
ค่ะค่ะ
อร่อยขนาดไหน
ครับผมขออนุญาตคุณแม่หน่อยนะครับขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณ
ครัับ
บ
ค่ะ
พี่เต่าเขาจัดมานี่อะไรนะ
สามหอยทอดกรอบ
สามหอยทอดกรอบอันนี้ผัดไทยพี่ปูเขาจัดมา
ใช่
ผัดไทยกุ้งสด
โอ้โห
น่าทานมาก
อร่อยผมบอกเลยนะ หมูอร่อยจริง
อร่อยมากครับ
เนี่ยก็ลองแป้งเขาเลยไม่เลี่ยน อร่อยอ่ะ ถ้าไม่ต้องปรุงนะกลมกล่อมเนี่ย สามกรอบรสสัมผัสดีนะลุงหมู
แป้งเขาบางมาก
ถูกต้อง
สำหรับผู้สนับสนุนหลักในการพามาชิมในครั้งนี้นะครับ กับบริษัทตรีเพชรอีซูเซลนะครับอีซูดีแม็กพลานุภาพพลิกโลก
พลานุภาพพลิกโลก